ก็จะใช้คีมบีบเลยค่ะ แบบนี้เลยง่ายๆนะคะ ใช้คีมบีบน้อง stopper ค่ะให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะร้อยลูกปัดค่ะลงไปในสลิงนะคะทั้งสองเส้นเลยนะ ร้อยลงไปแบบเฉยๆเลยค่ะ ขั้นตอนการทำแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับการทำสร้อยข้อมือหรือว่าสร้อยคอนะคะ ที่มีจี้อยู่ตรงกลางนะคะ ปกติเนี่ยเราจะเริ่มจากปลายหรือเริ่มจากหัวใช่ไหมคะของสร้อยเนาะแต่วันนี้เราจะเริ่มจากตรงกลางนะคะตอนนี้ก็จะมีหลายๆงานที่กำลังฮิตเลยก็จะเป็นพวกงานตะกรุดนะคะ งานสายมูอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะใช้วิธีการทำแบบนี้เหมือนกันนะคะเสร็จแล้วนะคะ พอร้อยลงไปได้จำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตะขอฝั่งนี้นะคะร้อย stopper ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ตะขอค่ะก้ามปูลงไปจ้า แล้วเราก็จะร้อยย้อนตัวเม็ดตัว stopper นะคะร้อยเอ็นสลิงนะคะ ย้อนกลับไปที่ stopper นะคะ